S21 หรือว่าตูนสเลง ที่เดิมนั้นเคยเป็นโรงเรียนมัธยม ใจกลางกรุงพนมเปญที่ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นคุกสอบสวน ผู้ต้องขังจะถูกทรมานอย่างเป็นระบบ เพื่อให้รับสารภาพในข้อหาสมคบคิดกับ CIA เวียดนาม หรือสหภาพโซเวียต จากนั้นก็จะถูกไปที่ทุ่งสังหาร ซึ่งการกระทำทั้งหมดนี้พลพตได้ใช้วิธีเดียวกันกับเหมาเจ๋อตุงในช่วงที่ปฏิวัติวัฒนธรรมในจีน ที่มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ การสังหารโหดของกลุ่มปัญญาชน และผู้ที่คิดต่อต้าน ซึ่งเขมรก็นำมาใช้ในยุคของพลพต 1.7 ล้านคน คือประชากรที่ถูกสังหารโดยเขมรแดง ไม่ว่าจะเป็นการทิ้งให้ป่วยตาย การสังหารโดยใช้ใบตาลในการปาดคอ การยิงด้วยกระสุนปืน และการทุบด้วยไม้หน้าสาม